สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง YouTube ช่างต้อมโรเจอร์นะครับ สำหรับวันนี้จะเป็นงานระบบไฟนะครับเนาะ ในส่วนของคลิปนี้นะครับ ก็จะมี เขาเรียกชุดสายไฟของสำหรับชาลีโดยตรงเลยนะครับ ที่เราได้ทำขึ้นมานะครับสำหรับคนที่ต้องการจะเดินไฟ นะครับเนาะก็จะตัดปัญหาไปได้หลายด้านเลยนะฮะ ทั้งเรื่องของการเก็บสายไฟต่างๆนะตัวอย่างนี้ครับก็คือเป็น เขาเรียกระบบที่เขาเดินมาครับกับชุดไฟที่แบบว่ารกรุงรังมากครับ นี่ฮะมีทุกระบบทุกสายนะครับ แต่มันจะรกมาก ก็ข้างล่างนี้ด้วยนะฮะ ก็มาดูในส่วนของหัวโซนหน้าก็จะรก นะครับอันนี้ก็คือผมตัดออกไป เยอะเอาเรื่องกันนะครับ ตัดออกไปเยอะมาก เพราะว่ามันรกมากผมจะรื้อออกให้หมด แล้วก็เอาเท่าที่จำเป็น นะครับ แล้วเราก็จะมาดูชุดสายไฟของเรานะครับ นี่นะฮะ คือเราได้ ย่นออกมาหมดแล้วครับ แล้วก็ คือเดินลายไว้เลยครับเนี่ยชุดข้างหน้า เดินผ่านโครงกลางอันนี้ก็คือจากเครื่อง เราออกไปข้างหลังก็คือเป็นระบบเป็นระเบียบนะฮะ นี่นะครับ ในส่วนใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ชุดสายไฟ นะครับสามารถคอมเมนต์มาสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ก็คือทำได้ง่ายครับ แล้วก็ผมจะทิ้ง รายละเอียดในแต่ละ สีแต่ละจุดนะครับ ว่ามันเป็นสายของอะไรอะไรเลยนะฮะมันจะง่ายมาก สำหรับใครที่อยากจะทำเองนะครับ ก็จะได้ไม่ต้องไปให้ช่างเขาทำให้ ก็คือปลั๊กเสียบตรงรุ่นเลยนะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ในส่วนของด้านบน นี่จะเป็นด้านบนนะครับเนาะ ด้านบนก็ มีหลายสีอยู่นะฮะ สีส้มเนี่ยน่าจะเป็นโซนไฟเลี้ยวนะครับ ส้ม ไฟเลี้ยว แล้วก็ ฟ้านี่ครับ ซ้ายขวาครับ อันนี้จะเป็นโซนข้างหน้านะครับนี่ก็คือต่อ ไฟเลี้ยวอันหนึ่งในส่วนสีส้มนะครับ ไม่ซ้ายก็ขวาจำไม่ได้ เนี่ยครับ อันแรกก็คือเข้าหลอดไฟเลี้ยวเลย อันนี้ก็คือ เข้าหน้าปัดเลย ก็ตัวนี้ก็ เข้าในส่วนของรีเลย์ สวิตช์นะครับ สวิตช์ซ้ายขวานี่ครับ3จุด อันนี้ก็จะเหมือนกันนะครับ ไฟเลี้ยวขวานะครับ อันแรกก็เข้าหน้าปัด อันที่2ก็เข้าหลอดไฟเลี้ยวเลย อันที่3ก็เข้าไปที่ สวิตช์ นะครับจบง่ายๆครับในส่วนของสี จะยุ่งยากนิดหนึ่งนะฮะก็คือสีขาวนี่ฮะสีเทา ก็จะเป็นรีเลย์ไฟเลี้ยวครับ ต่อเข้าที่ออกมาจากรีเลย์ หลักๆนะ ส่วน ดำแดงนี่ก็ สายดับครับดำขาว แดงนี่น่าจะเป็นไอไฟแบตเตอรี่ ไฟบวก ส่วนเขียวนี่จะเป็นกาวนะครับ เขียวเหลืองนี่ไม่แน่ใจเดี๋ยวมันมีในคู่มืออยู่ครับ น่าจะเป็น ไฟเบรกหรือเปล่า ก็เขียวเนี่ย เขียวแดงครับก็จะเป็นไฟเกียร์ว่าง ไฟเหลืองก็ไฟหน้า อันนี้น่าจะเป็น จำไม่ได้แล้ว นะครับก็มีประมาณนี้ เรามาไล่ลงมาเลยนะครับ นี่จะเป็นไอ เขาเรียก ของไดสตาร์ทมือ อันนี้ที่ออกมาจากเครื่องนะครับนี่ฮะไฟ ที่ออกมาจากเครื่องเรา นะครับ อันนี้ก็คือของเกียร์ว่างต่อเข้าไปเลย นะครับ ในส่วนของ ดำน้ำเงินนี้ จะเป็นไอเขาเรียก ที่มันจะเข้า เรียก กล่องไฟ ออกไปที่คอย อันนี้จะเป็นสวิตช์ ไฟเบรกนะครับ เนี่ยไฟเบรก ก็จะไปที่ด้านหลังเลยนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นโซนไฟสว่างหลัง นะฮะ อันนี้กล่องไฟ เข้ากล่องนะครับ ก็คือสีสายอาจจะไม่ หาได้ตามโค้ดของโรงงานครับแต่จะมีหมายเหตุบอกไว้ด้วยนะครับว่า สมมุติว่า สีในโรงงานมันเป็นดำดำแดงครับก็จะเอาสายอื่นมาแทนแล้วก็จะมาร์กว่า สายที่เอามาแทนเป็นสีอะไรที่เป็นดำแดงนะครับ เราจะมีหมายเหตุบอกไว้ให้ ก็ ตัวนี้จะเป็น แผ่นชาร์จ นะครับนี่ ต่อเข้าแผ่นชาร์จเสียบปลั๊กเข้าเลย นะครับ ก็ในส่วนชุดหลังนี้ก็เหมือนเดิมข้างหน้าครับสีฟ้าไฟเลี้ยวส้มไฟเลี้ยว แดงก็คือเข้าแบตเตอรี่นะครับนี่ อันนี้ก็คือขั้วลบ นะฮะ ขั้วลบ เขียวก็คือกาว ลงโครงไว้ นะฮะ ส่วนนี้จะเป็นเสียบรีเลย์ครับนี่2อัน รีเลย์อันนี้คือเข้า สายรีเลย์ครับ อันนี้ก็คือเข้าขั้ว เขาเรียกขั้ว ในรีเลย์มันจะมี 2 อันนะครับ ก็คือ B กับ L นะครับเนาะ ไอ้ดำนี่ก็คือของไฟ 12 โวลต์ ที่ออกมาจากสวิตช์กุญแจนะครับ ก็คือเข้า B ก็คือแบตเตอรี่ เข้าไปรีเลย์แล้วก็จะออกนี่ครับ ออกจากรีเลย์ไปเข้าไอ้สวิตช์ ไฟเลี้ยวนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ คือเอาวางลายก็คือเก็บเข้าใน ชาลีได้แบบไม่ยุ่งยากเลยครับ ง่ายๆ นี่ครับ โอเคนะครับ ในส่วนของชุดไฟเนาะ ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ คอมเมนต์หรือผมจะทิ้งข้อมูลการติดต่อไว้ในคลิปนะครับ ทาง YouTube หรือ Facebook ของผม หรือในเพจ นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ นะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับ ก็คือ ไม่ได้ทำไว้เยอะนะครับเนาะทำให้ลูกค้านั่นแหละครับไปปั้นรถ แต่ก็มีพอมี แบ่งปันให้ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอมาชี้แจงเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ